ถ้าพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังที่เป็นที่เคารพสักการะบูชาของสกลนคร ก็คงจะหนีไม่พ้นวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารแห่งนี้เลยนะครับ เพราะถือได้ว่าเป็นปูชนียสถานคู่เมือง รวมถึงยังมีความสวยงดงามอย่างมาก เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ควรไปไหว้ขอพรสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารเป็นที่ตั้งของพระธาตุเชิงชุม ปูชนียสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสกลนคร โดยองค์พระธาตุนี้สร้างขึ้นมาก็เพื่อครอบรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์เอาไว้ ภายในวิหารนั้นก็ยังเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระองค์แสน พระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะเชียงแสนที่สวยงามอีกด้วยนะครับ ตัวขององค์เจดีย์จะก่ออิฐถือปูน ฐานรูปสี่เหลี่ยมสูงประมาณ 24 เมตร ด้านบนจะเป็นทรงบัวเหลี่ยม ไม่มีลวดลายประดับ ส่วนยอดฉัตรทองคำเหนือองค์พระธาตุเชิงชุม จะทำด้วยทองคำบริสุทธิ์น้ำหนักกว่า 247 บาท มีซุ้มรอบประตูทั้ง 4 ด้าน ซึ่งซุ้มยอดประตูนั้นจะมีลักษณะเป็นยอดปราสาท ข้างในจะทึบสร้างด้วยศิลาแลงและหินทรายแดง อีกทั้งยังมีซุ้มประตูหล่อแบบขอม ด้านทิศเหนือ ทิศใต้ และตะวันตกด้วย เมื่อก่อนนั้นพระธาตุเชิงชุมมีลักษณะของปราสาทหินทราย ในศิลปะสมัยขอม มีจารึกพระธาตุเชิงชุมอักษรขอมโบราณเอาไว้ เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 16 พระองค์พระธาตุในปัจจุบันนี้จะเป็น ศิลปะแบบล้านช้าง เพราะในช่วงที่อิทธิพลของอาณาจักรล้านช้างแผ่เข้ามานั้น ได้มีการบูรณะองค์พระธาตุขึ้นมาใหม่นั่นเอง นอกจากนี้ภายในบริหารของวัดพระธาตุเชิงชุมบริหาร ก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เล่ากันว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างเมืองมนุษย์กับเมืองพญานาคที่จมอยู่ใต้หนองหานอีกด้วย ชาวสกลนครนั้นเชื่อว่าการมาสักการะพระธาตุเชิงชุม จะช่วยให้รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง อีกทั้งยังขอพรให้มีโชคลาภได้เงินหมื่นเงินแสนด้วยเช่นกันนะครับสำหรับประเพณีงานประจำปีของพระธาตุเชิงชุมนั้น จะเริ่มตั้งแต่วันขึ้น9ค่ำถึงวันขึ้น15ค่ำเดือนยี่ของทุกปี อีกทั้งทุกวันพระในตอนค่ำๆจะมีชาวบ้านไปบูชากราบไหว้พระธาตุและหลวงพ่อองค์แสนเป็นจำนวนมากด้วย เป็นทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวสกลนครเคารพและที่เที่ยวดังที่ควรค่าแก่การไปสักการะขอพรอย่างมากเลยทีเดียว